สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift วันนี้เราจะพาไปพบกับกระบะสายสปอร์ตตัวจริงที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Toyota Hilux GR Sport รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กระบะสมรรถนะสูงที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งความดุดัน ความแข็งแกร่งและการขับขี่ที่เร้าใจในทุกเส้นทาง เริ่มกันที่งานออกแบบภายนอก Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวและดุดันมากกว่ารุ่นมาตรฐาน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาพร้อมโลโก้ GR Sport ชัดเจนกันชนหน้าดีไซน์พิเศษที่ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตและยังเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนอากาศ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายคมชัดที่เน้นกล้ามเนื้อ บวกกับไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดมากยิ่งขึ้น ด้านข้างมาพร้อมซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ ตัดกับล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้วลายพิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport และยาง All Terrain ที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและออฟโรด ด้านหลังมาพร้อมกันชนดีไซน์ใหม่ ฝากระบะตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ GR Sport และไฟท้ายเลดแบบโฉบเฉี่ยว ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความแตกต่างจากรุ่นปกติ เริ่มตั้งแต่เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและวัสดุสังเคราะห์คุณภาพสูงปักโลโก้ GR เสริมด้วยด้ายสีแดงตัดกับพื้นดำเพื่อความสปอร์ตพรีเมียม พวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายแดงพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ paddle shift และสัญลักษณ์ GR เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตทุกครั้งที่จับ ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูงเพื่อประสบการณ์บันเทิงเต็มรูปแบบ มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง ช่องชาร์จไร้สายและช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ถูกปรับจูนพิเศษเพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ทั้ง On-road และ Off-road ทำให้ควบคุมได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่โดยทีม Gazoo Racing ใช้โช้คอัพ monotube ที่ให้การซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น การทรงตัวหนึบและแม่นยำมากกว่าเดิม เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการลุยเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่อัปเกรดใหม่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบตรวจจับจุดบอดเพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยให้ผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก จะขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศโดยคาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทในประเทศไทย และสำหรับตลาดต่างประเทศอาจเริ่มต้นราว สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ สปอร์ต ดี เอ็น เอ จาก Gazoo Racing สมรรถนะที่เหนือกว่าและเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงกระบะเพื่อใช้งานเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่มอบความสนุกในการขับขี่ ความแข็งแกร่งและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นเหมาะกับคนที่มองหากระบะที่มีทั้งสมรรถนะและสไตล์ที่แตกต่าง นี่คือการรีวิว Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก กระบะสายพันธุ์สปอร์ตที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุด ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า